โอ้ <coughs> เฮ้ยเนื้อ ครับเฮ้ยไม่ใช่หนุ่ม ครับ ไอ้หนุ่มจะได้นี่หรือเปล่าอะไรเหรอครับเนี่ยอยากกินนี่เปล่า เนี่ยอยากกินเปล่าเนี่ยข้าวโพดเนี่ยอยากกินไหม อุ้ยอยากกินมากเลยครับอยากกินก็เข้ามาในมือรถสิมันมีเยอะมากนะถึง100 ซองเลยนะในมือรถฉันอะฮะ งำเลย จริงเหรอใช่อ่ะขอด้วย ดีมากโอเคเพื่อปิดรถเลย ได้ นี่อย่าปุ๊ดคุณพาช่วยเด็ดโดนลักพาตัวพอต้มไปช่วยกันครับวิ่งมาเพื่อสตาร์ทรถเลย ได้ปวก ผมกำลังจะไปช่วยครับ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมีอะไรช่วงหลังอ่ะเฮ้ยจอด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 กันดิ อะไรของมันเนี่ยเฮ้ยใครมันมาเนี่ยใครมาเนี่ยเปิดประตูดิ ออกมาฮะ คุณลักพาตัวเด็กเหรอครับอะไรแล้วมันไม่ได้ลักพาตัวนี่ลูกฉันทำไมคุณเอามาเลยค่ะเนี่ยหน่อยครับทำไมมีอะไรเนี่ย ฮะ เอาเด็กเรามาด้วยครับ ไปทำไมนี่ลูกฉันนะโอเคเอาเด็กคนนี้มาครับ อยู่นี่นะครับทำไม นี่โอ้ย โอ้ย นาโก้ฮึบ นี่ไงนาโก้อยู่นี่ฮึบไฮยะเอาละ เอาละฉันจะแกะด้วยนะ ฮึบ ไฮยะเอาไปกินครับผม เฮ้อ ฮึบ ฮึบ ปิ๊บ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ ลุงครับ อะไรครับคุณปลอดภัยแล้วนะครับเย้ผมปลอดภัยแล้วครับผมพี่ เดี๋ยวคุณฉันจัดการเองครับเฮ้ยเพื่อนนายอยู่ไหมอ่ะ เพื่อนนายอยู่ไหม เฮ้ยอะไรไปชมมาค่ะ สวัสดีครับผมเฮ้ยนั่นใครอ่ะ เฮ้ย ตายแล้วครับโอเคขอให้ไว้เป็นฆาตกรรมนะครับผมขอกลับบ้านนะครับได้ช่วยเหลือเด็กวี่ ปีบ เฮ้ยฆาตกรรม โอ้ย เพื่อนนั่นนี่มีกี่คน ผมไม่รู้นะครับ มีทั้งหมดสองคนครับที่ตาย โอ้ยคนเสียชีวิตสองคนเนี่ย แล้วการตายสองคนอยู่บนรถตู้นี้เป็นยังไงบ้าง คนที่อยู่หลังรถโดยไม่รู้ตัวแล้วครับ ผมคิดว่าน่าจะโดนระเบิดนะครับ ส่วนคนที่อยู่ข้างหน้ามันน่าจะโดนต่อยจากผ้ากระจกนะครับ โอ้เหรอ ใช่ครับ แล้วต้องหาฆาตกรได้ให้ได้ว่าฆาตกรคือใคร ผมคิดว่ามันต้องหาได้ไหมครับเอาไป ผมรู้ครับ ผมรู้เรื่องโอ้ยหุบปากเอ็งนี่เอ็งกายอย่าพูดมาก ผมคิดว่าในบนรถตู้นี้มันมีกล้องวงจรปิดอยู่ครับ ฮะกล้องวงจรปิดเหรอ ใช่ครับ ผมคิดว่าเราไปดูกันดีกว่าอ๋อไปไปไปเรา มาดิโอ้ย ฉันเจอฆาตกรแล้ว เป็นไงครับสแกนเลยนะครับเห็นแล้วว่าเป็นข้าวโพดดีเอ้ยฉันจัดการมันได้เอ้ย